Whisper Within Tarot อันนี้คือคลิปแรกของช่องเรานะคะ แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งเราก็โดนเพื่อนชักชวนให้มาทางนี้ เหมือนอยู่ดีๆคิดอยากจะซื้อก็ซื้อขึ้นมาทันทีกระทันหันทันใด เออ แล้วก็เราก็โดนเพื่อนยุยงส่งเสริมอีกเช่นเดียวกันว่า ลองมาทำช่องไหม ลองเปิดช่องดูไหม เพราะว่าการทำช่องอะไรแบบนี้ มันเป็นการฝึกตัวเองภายในตัว แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ การเปิดช่องมันก็เป็นการฝึกตัวเองอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ยินดีที่ได้พบกันการ์ดของเราก็คือ เอ่อ เสียงจากไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ที่ได้มาพบเจอกับเราในวันนี้ ขออภัยถ้ากรีดไพ่ไม่สวย ไพ่อาจตกขอบไปบ้าง อ่า นี่คือสองใบที่เราเลือกออกมานะคะ มาดูกันนะว่าไพ่อยากบอกอะไร เสียงกระซิบจากไพ่บอกอยากบอกคุณว่าการที่คุณได้มาเจอกับเรา แล้วได้ฟังสิ่งที่เราพูด อาจจะทำให้คุณมีความรู้มากขึ้น อาจจะทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น หรือหลุดพ้นจากตัวเองมากขึ้นก็ได้ เพราะว่าสิ่งที่เราพูดอาจจะไปสะกิดใจคุณ หรือทำให้คุณรู้สึกว่า เออ เนี่ยแหละ ฉันไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้วนะ เพราะการที่มาฟัง การที่คุณมาฟังเราทำให้คุณได้อะไรกลับไป แล้วทำให้คุณไม่ได้รู้สึกว่าคุณอยู่คนเดียว เราอาจจะเป็นวันที่ดีให้กับคุณ หรือคุณอาจจะมาฟังอะไรเราได้จากเราไป ทำให้คุณไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ตรงนั้น การที่คุณโอบกอดสิ่งเล็กๆไว้ มันทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นหัวใจจากที่คุณได้มาฟังเรา เพราะฉะนั้นการที่เราได้มาพบกันอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณอบอุ่นหัวใจลึกๆ เพราะฉะนั้นการที่เราได้มาพบกันมันไม่ใช่ความบังเอิญแน่นอน สำหรับไพ่ทาโร่มันไม่มีอะไรที่เป็นความบังเอิญ เพราะฉะนั้นยินดีที่ได้พบกันนะคะ คำว่าไพ่ทาโร่ไม่มีผิดไม่มีถูก แล้วก็จงอย่ากลัวไพ่ จงอย่ากลัวคำทำนายจาก เอ่อ แม่หมอคนอื่น หรือจากนิทานที่เราพูด หรือจากเรื่องที่เราเล่าผ่านไพ่ เพราะว่าบางครั้งบางทีไพ่มันก็เป็นแค่กระดาษใบหนึ่งที่มีสีสันต่างๆ มากมาย คุณอาจจะกลัวจนไม่กล้าที่จะเปิดดูหรือบางทีก็กลัวที่จะได้ฟังคำพูดคำคำนั้นออกมา แต่เชื่อเถอะว่าคุณอย่ากลัวไปเลยเมื่อเรามาเจอกันแล้ว มันก็คือพรหมลิขิต คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องนี้ก็ได้ แต่เมื่อมาเจอกับเรา เราอาจจะเป็นเพื่อนที่เล่าเรื่องบางอย่างให้คุณฟัง หรือเราอาจจะเป็นเพื่อน เล่าเหตุการณ์ที่คุณเคยเจอมาหรือพบเจอมา หรือเหตุการณ์ที่เราเล่าความจริงแล้วอาจจะไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ แต่แค่คุณมาเจอกับเราแค่นั้นเอง อยากให้คุณลองเปิดใจแล้วฟังเราก่อน แล้วคุณจะรู้ว่า เออ อ๋อ เรื่องเป็นแบบนี้เองเหรอ ก็เหมือนนิทานเรื่องหนึ่ง หรือเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง ที่อาจจะทำให้คุณสนุกหรือไม่สนุกก็ได้ ยินดีที่ได้พบกันนะคะ นี่คือ Whisper Within Tarot เสียงกระซิบจากไพ่ค่ะ